สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูก วันนี้ผมแนะนำ Bubble Shop ครับทุกคน มีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้น และมีแพ็กอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคน แถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้ username เท่านั้น บริการไวปลอดภัย 100%สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน ผม Singleplayer วันนี้จะมารีวิวตัวละครอัปเดตใหม่นะทั้งผมทั้ง 4 ตัวเลยนะครับทุกคนนี่ครับ 4 ตัวนะมีอะไรบ้างนะมี Untouchable Speakerman Chaotic Cameraman แล้วก็ Glitched TV Man แล้วก็ Titan Paradox Drillman นะครับทุกคนเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า เราก็จะเริ่มวางตัวละครนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะนี่ฮะตัวนี้ป้าบมาเลยป้าบโอ้โหนี่ครับเป็นการโจมตีแบบดาบนะสวิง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 นะฮะตีไวอยู่นะครับทุกคนแถมเขาเรียกอะไรนะ มีโล่ให้ด้วยนะครับ ตั้ง2เนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะเนี่ยโอเคอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดนี่ไง ความสามารถระเบิด กลายเป็นระเบิดแล้วอ๋อถ้าเกิดตีไปสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นตัวปืนยิงเหรออ๋อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีความเปลี่ยนความสามารถเว้ย เอาว่ะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้เครื่องยิงเครื่องยิงเครื่องยิงอันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะโอเคระวังตัวละครฟาร์มตังก่อนนะฮะ ตัวละครฟาร์มตังก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้เงินเดี๋ยวเงินไม่พอนะฮะ ป้าบฟาร์มตังก่อนเลย เฮ้ยวางไม่ติดโอเควางละจึ๊บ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  เดี๋ยวระวังนี้ด้วยฮะ VIP ด้วยปึ๊บหนึ่งตัวโอเคทุกคนนี่ครับ โอ้ย lag เว้ยไม่มัน lag พอเข้ามาในเล่นแบบนี้ทีไร lag ตลอดเลยนะทุกคนนี่ฮะก็ค่าอัพขั้นต่อไปนะ300 บาทนะ damage เพิ่มเป็น 3,500 โอ้โหทุกคน damage เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะฮะเฮ้ยการโจมตีเขาไม่ธรรมดาเนี่ยแบบโจมตีเป็นระเบิดตุ้มตามตุ้มตามด้วยนะฮะและเอฟเฟกต์อย่างดีเลยทุกคนเห็นไหมเอฟเฟกต์ดีมากฮะต่อขั้นต่อไปนะขั้นที่4นะเอ้ยขั้นที่3นะเป็น500 บาทก็ damage เป็น 7,500 นะทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนนี่ฮะเขาจะเปลี่ยนเป็นดาบบ้างเป็นปืนบ้างโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับ นี่นะฮะต่อไปเดี๋ยวเราอัปเกรดนี่ก่อนละกันบ้านฟาร์มก่อนเนาะเดี๋ยวไม่งั้นไม่มีเงินใช้นะครับทุกคน โอเคขั้นต่อไป900 บาทนะครับ ปรับเข้าไปตอนนี้เป็น damage 12,000 แล้วนะจ๊ะนี่ฮะวงก็กว้างอยู่นะวงพอได้นะครับเขาจะสลับกับปืนแล้วก็ดาบนะฮะวนๆไปนะครับ นี่ฮะหน้าตา ผมชอบดีไซน์เขานะเท่มากนะครับดีไซน์เขาเท่มากนะครับเดี๋ยวเราอัปเกรดบ้านไปก่อนเนาะตอนนี้นะฮะ อัปเกรดบ้านไปก่อนนะจ๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นตัวละครใหม่ที่ผู้เล่นใหม่เล่นได้เลยนะสำหรับคนที่แบบมาใหม่เปิดกล่องนี้50 gem ก็ได้เลยนะแต่แนะนำว่าไม่ต้องเปิดกล่องนะไปซื้อในร้านค้าดีกว่าครับเขาขายตัวละบาท2 บาทกันนะเอ้ยขายตัวละ gem 2 gem กันนะทุกคนไม่แพงนะครับไม่แพงนะ จะได้ไม่ต้องโอ้ lag ว่ะทุกคนทำไมมัน lag อย่างนี้เนี่ย เฮ้ยขัดใจกับ game นี้จริงๆเลย game นี้เล่น game นี้ทีไรมัน lag ทุกทีเลยทุกคน มา 1,500 ตันแล้วครับทุกคนนี่ฮะ damage 15,000นะครับโอ้โห damage ก็พอได้นะครับตอนนี้ เหมือนจะปืนเหมือนกระสุนมันจะมีสีแตกต่างกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับตัวนี้ให้คะแนนสัก6 เต็ม 10ครับผมสำหรับตัวละครต้นเกมนะถือว่าได้นะต่อไปนะครับนี่ครับตัวนี้ จึ๊บนี่ครับเป็น Chaotic Cameraman นะครับเราอัปเกรดนะขั้นที่2นะ400นะผม damage 3,500ขั้นที่3นะฮะ800นะผม damage 7,500นะผมขั้นที่4นะฮะ1,450นะฮะ damage 15,000นะครับผมขั้นที่สุดท้ายแล้วมั้ง damage เอ้ยแป๊บนึงขั้นสุดท้ายก็คือใช้เงิน 1,900 นะฮะแล้วก็ damage 22,000นะทุกคนตัวนี้โอ้โหนี่ครับ เป็นการเอามีดปาดนะฟังฟังฟังตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ยตัวนี้ทำอะไรได้วะตัวนี้ยังมี splash แต่ตัวนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย โอ้ shit ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยไงเนี่ยโอ้โห นี่ฮะเป็นการปาดคอนะค่าปาดคอนะทุกคนนะฮะโอ้โหนี่ครับต่อไปนะตัวนี้นะครับทุกคนตัวระดับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดูโกงนะเนี่ยตัวนี้ดูโกงนะเนี่ย นี่ครับตัวระดับ mythic นะทุกคนกิตเจชทีวีแมนนะทุกคนนี่ฮะโอ้พระเจ้าปล่อยพลังเรืองแสงออกไปด้วยฮะแล้วก็ต่อยด้วยนะฮะทุกคน แล้วก็ค่าอัพขั้นแรกนะ 3,000 นะฮะ damage เป็น 4,000 นะทุกคนค่าอัพขั้นต่อไปนะ 5,000 นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องใช้เงินเยอะนะเนี่ยอัปเกรดบ้านก่อนแล้วกันเนาะไม่งั้นไม่มีเงินใช้นะครับทุกคน โอเคอัปเกรดไป ปึ๊บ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 อัพไปนะฮะโอเค ขั้นต่อไป 5,000 เลยนะ นี่ลองดูปรับอัพแล้วครับผมตอนนี้ damage เป็น 6,000 แล้วนะครับวงกว้างมากครับโอ้โหดูครับ AOE คือกว้างจัดนะฮะคือกว้างจัดเลย AOE เนี่ยฮะสุดยอดเลยครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะตัวนี้เก่งนะเนี่ยตัวนี้เก่งนะเนี่ย โอ้ย lag เว้ย lag เว้ยตอนนี้แล้วก็หน้าตาดูดีนะครับผม 404 เป็น error นะทุกคนนี่ฮะ ดูดีมากดูดีมากนะนี่ฮะ จบตีไปเดี๋ยวผมอัปเกรดบ้านฟาร์มเพิ่มนะครับให้มันแบบว่าได้เงินเยอะๆกว่านี้นะครับจะได้ อัปเกรดง่ายๆนะทุกคนต่อไป 9,000 นะครับต่อไป 9,000 แล้วนะฮะ อัปเกรดปรับโอ้ยังไม่ตันนะครับทุกคนตอนนี้ damage 10,000 แล้วนะทุกคนต่อไปขั้นสุดท้ายน่าจะตันแล้วนะฮะ 13,000 นะทุกคนนี่ฮะวงคือกว้างมากครับตัวนี้เก่งเลยนะฮะผู้เล่นใหม่ใช้ได้เลยนะทุกคนแล้วแถมแบบดูครับตีมันแบบระยะแม่งแบบเวอร์แบบโคตรๆอ่ะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนอ๋อนี่ไงพลังนี้ที่เปลี่ยนจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นพวกนะครับถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 500,000 นะครับนี่ฮะพลังนี้เลยฮะ ตันแล้วครับทุกคนนี่ฮะ 14,000 damage นะครับทุกคนนี่ครับโอ้โหโกงจัดนะฮะทุกคนตัวต่อไปนะทุกคนโอ้โหพระเอกของเราวันนี้นะนี่ครับ ปั๊มโคตรเท่เลยนี่ฮะทุกคน Titan Paradox Drillman ครับทุกคนนี่ฮะค่าอัพขั้นแรกนะทุกคนให้เป็นเวล2นะก็400นะผม damage เป็น 40,000นะผมค่าขั้นต่อไปนะฮะ800นะ damage เป็น 65,000 นะครับขั้นต่อไป 1,500 นะทุกคน damage เป็น 110,000 แล้วนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหแรงมากครับผมค่าเข้าไป 2,000 นะครับตันแล้วครับทุกคนค่าโคตรถูกนะฮะ damage โคตรเวอร์นะตัวนี้โคตรเก่งนะบอกเลยนะทุกคนตัวนี้เก่งมากๆนะฮะเก่งมากๆเลยทุกคนนะฮะ นี่ครับมีเกาะตั้ง20นะทุกคนแล้วแถม เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก hitbox มันเล็กมากเลยนะทุกคน hitbox มันเล็กมากนะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะวางให้ดูนะ ปึ๊บ โอ้ย lag เว้ย lag เว้ย hitbox เล็กมากเห็นไหมครับ hitbox มันเล็กมากฮะ วางได้ชิวๆเลยครับทุกคนนี่ hitbox เล็กจัดนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่วางเลยวางเลยและแถมวงก็กว้างด้วยนะไม่ได้วงขี้ๆนะ ปึ๊บปึ๊บวางไป วางตันวางได้กี่ตัวก็ไม่รู้19ตัวนะตอนนี้ นี่ครับวงมันกว้างนะครับวงมันกว้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีตัว buff อะไรด้วยเนี่ยโหยิ่งโกงเลยทุกคนนี่ฮะอัปเกรดไป จึบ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 โกงจัดครับตัวนี้นะฮะ การโจมตีหลายรูปแบบด้วยครับทุกคนนี่ฮะเป็นไงอย่างเวอร์ทุกคนตัวนี้นะ บอกเลยครับโหดจริงตัวนี้โหดจริงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัปเกรดไปนี่ระวังระวังดักหน้าไปเลยนี่ นี่ฮะมันวางใกล้ๆกันได้นะฮะมันวางใกล้ๆกันได้หมดเลยนะเพราะว่าวงมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะทุกคนตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ ผมบอกเลยว่าเก่งมากเลยอัพให้ตันทุกตัวนะค่าอัพก็ถูกด้วยนะครับทุกคนค่าอัพถูกมากด้วยนะฮะไม่ได้ค่าอัพแพงเลยนะฮะค่าอัพคือแบบถูกจัดๆเลยนะ จึ๊บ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 อัปเกรดไป นี่ถ้าเกิดได้ shiny มาด้วยเนี่ยโอ้โหพี่พีบอกเลยครับว่าโคตรเวอร์นะฮะตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อ shiny นะรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดเจอ shiny ค่อยซื้อมานะทุกคนนี่ฮะ โกงไหมเป็นไงฮะโกงจัดครับทุกคนหลายคนอาจคิดว่ามันกากนะผมว่ามันเก่งมากๆเลยทุกคนนะฮะเพราะว่าค่ามันถูกมากครับ damage ที่ได้มามันก็เวอร์จัดนะฮะ damage 180,000ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน185,000นี่เยอะมากนะครับนี่ฮะเป็นไงครับ สุดยอดตัวละครโอ้โหโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายครับทุกคนโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่ภายหน้าครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันจ้าบ๊ายบายนะจ้าทุกคน